มาโอเคก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านก่อนด้วยวันนี้เราสู่คลิปดาบ Channel นะครับผมนี่ทุกคนเห็นปลาถ้วยของผมตอนนี้คือได้รับซีซั่น เอส เอส สิบห้า Championship Double Crown เอ้ย Double Double Crown แล้วนะครับผมเนาะตอนนี้มันก็เป็นวันอาเสาร์ที่ สิบแปด นะครับผมตอนนี้เหมือนว่าโหมดถ้วยจะเปิด สอง วันติดเลยนะครับผมเสาร์อาทิตย์เนาะสิบแปด แล้วก็ สิบเก้า ทุกคนก็อย่าลืมมาลงกันนะครับผมคิวดับได้ Double Crown แล้วงั้นเราก็ต้องมาลงให้ได้ Triple Crown กันต่อนะครับผมป้าให้ทุกคนได้ไปดูเลยว่า Triple Crown ของผมจะเล่นกันได้ยังไงนะครับผมเนาะแต่เอ่อเล่น skin collab ฟรีผมลืมปิดนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันป่ะเดี๋ยวก็ไปดูแล้วโหมด rank มานะเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนะผมว่าโหมดถ้วยของผมจะไหวหรือเปล่าผมจะอัดแค่เกมแรกแล้วก็อัดเอ่อเขาเรียกว่าเกมสุดท้ายนะครับผมเนาะแบ่งเป็นสอง episode ป่ะประมาณนี้ไปกันเลย let's go โกลเด้นเติมเกมปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองและเติมไวเข้าภายใน ห้า นาที มีทั้งเติมในเว็บและในไลน์เติม อาร์ วี บนเว็บได้เร็วสุดๆเพียงแค่ใช้เลข Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายต้องโกลเด้นเติมเกมนะครับผมโอ้โหหอนอีกแล้วบลู ใครกำลังหาขอแนะนำแอดมินต้น ที พี เซเว่น มีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบและมีผู้ติดตามเพจมากกว่า สองแสน คนชื่อเพจใต้คลิปครับผมที่ผมขอตอกพี่ใจเย็นน้องใจเย็นนะเรียวมาปกติเจอ
ยินดีต้อนรับสู่อาร์โอวี
rank ไหนเหรอครับอ่า rank สูงๆไม่น่าเจอแล้วครับเรียวมาตัวแม่งกากนะก็ไปเดี๋ยวเราตั้งใจเล่นกันก่อนสำหรับเกมนี้เดี๋ยวผมขอโฟกัสกับคลิปก่อนนะก่อนที่จะคุยกับคนดูผมขอโฟกัสกับคลิปก่อนนะผมสักครู่นะป่ะโอเคก็ยินดีรับทุกคนเข้าสู่อะไรว่าคลิปของคลิปดับ Channel กันด้วยนะผมนี่คลิปดับเริ่ม เริ่มมั่วกับการพูดละนะอันนี้ก็เป็นโหมดถ้วยเกมแรกเดี๋ยวก็มาดูกันเลยว่าเกมนี้เราจะเล่นกันยังไงนะครับผมคิกซี่เราก็เกือบตุยไปแล้วก็ไหวหรือเปล่าเอ้ยคิกซี่ไม่ใช่ทีมเราปะ ใช่ปะ คิกซี่ไม่ใช่คนในทีมเรานี่ก็นั่นแหละอันนี้เป็นการกดสี่นะครับผมเนาะถ้าแบบเป็นการกดห้านี่คือมันจะแบบอันตรายเล็กน้อยหรือมากๆเลยนะเพราะว่าแบบกดห้าตอนนั้นผมกดเจอตี้งานอะตี้งานไม่พอมัน
สี่พี่
win rate ร้อยอะเฮ้ยผมเนี่ยใดวะคนดู โอ้แบบ rank Im win rate ร้อยอย่างเงี้ยแต่มันเล่นโหดจริงคนดูอันนี้ต้องยอมรับเลยก็นั่นแหละการที่แบบเวลาเราจะกดโหมดถ้วยเนี่ยแนะนำนะถ้าเรามีตี้อะอย่าไปห้าคน ห้าคนเราจะกดเจอห้าไงเพราะว่าไอ้โหมดถ้วยเนี่ยมันสามารถกดสี่คนได้ครับเรากดสี่เราจะเจอคนโซโล่รัวๆเลยแล้วนี่เราเราเราได้เปรียบและอย่างหนึ่งเราได้เปรียบและอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถ call เกมได้นะแต่ฝั่งตรงข้ามก็อาจจะกดสี่มาก็ได้กดสามมาก็ได้กดสองมาก็ได้หรือว่าโซโล่มาก็ได้นะครับผมเนาะเพราะว่า mage ของเราในเกมนี้มันจะเป็น mage เอ่อที่กดโซโล่มาที่เราไม่ได้รับเชิญมานะครับผมเอ้ยคิซี่ไม่เอาผมขอนะกับเพื่อนในพุ่มมีบูเช็คเทียนตัวหนึ่งโดนนะเว้ยนี่มันอันนั้นแล้วมันจะปัดหรือเปล่าเอาปัดแล้วใส่เป้า เจ็บเจ็บเจ็บวัวมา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 เฮ้ยโรเลนหมุนเลยโรเลนหมุนเลยน้องโรเลนเอ้ยโรเลนไม่หมุนด้วยโอเคไม่เป็นไรก็เว้ยเว้ยเว้ยโหดโหดนี่สองดึบหนีเลยไหวไหวนะแบทแมนมาแล้วแบทแบทแมนแบทแมนกับดำดิ่งสู่ท้องทะเลพวกเจ้าไม่อาจหยุดยั้งข้าได้ช่วยช่วยอยู่น้องหนึ่งดึบไม่พอสองดึบแล้วกันแจ้ไปหนึ่งเลยแจ้ไม่โดนไม่เป็นไรเอ้ยแต่ฉีเล่นเลยหรือเปล่าออยจินฟิกเกอร์เล่นออยจินนี่ออยจินเอ้ยออยจินผลักออกกูตายอ้าไหวไหวไหวนะออยจินสวยวะน้องโคตรโคตรเท่เลยนะ ออจินผลักออกผมเกือบสิ้น แต่ก็ไหวๆกันอยู่นะอ๋อโอเคโอเคอันนี้เป็นเกมเกม
มือมือฝืดพี่ มือฝืด
warm นะอันนี้ผมกับกดกับลูกเพจสี่คนนะคือแบบตอนแรกอะผมว่าจะทำคอนเทนต์นั้นก่อนเว้ยคนดูไอคอนเทนต์บอกว่าอะไรอะถ้าคลิปถือดาบกดคอนเทนต์ที่แบบเปิดโชว์หน้าอะไรแล้วใช่ปะแล้วแบบจะมีเสียงลูกเพจเข้ามาในเทปเนี่ยทุกคนจะว่ายังไงประมาณนั้นเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูกันเลยว่าแบบถ้ามีเสียงลูกเพจเล็ดลอดเข้ามาแบบทุกคนจะแบบมีปฏิกิริยากันยังไงนะเพราะว่าผมขี้เกียจใส่ซับลูกเพจเฉยๆนะตอนเวลาผมตัดคลิปนี่ผมจะผมตัดคนเดียวอะตัดปกคนเดียวด้วยเนี่ยก็แบบทำทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรคนเดียวแล้วใส่เลยนี่ Strike from the core นี่ Origin นี่เอาอะเอาอะ <laughs> Origin มันยิ้มมุมปากแล้วเฮ้ยก็พอตัวนะคนดูอันนี้เขาเรียกว่าฉี่นี่พอตัวนะไอ้แบทแมนนี่มันมันทำอะไรไม่ได้เลยคนดูดู เจ๊งเลยไปเว้ยกดสี่ผมว่ามันก็ง่ายนะมันง่ายกว่ากดห้าอีกคนดู กดห้าระเบิดระเบิดเลยอะกระตุกไม่พอเสียงกระตุกด้วยเอ้ยใช่เหรอคนดูฮะคือมันกระตุกเหรอเอ้ยโทษโทษนะโทษนะมันมันมันกระตุกเหรอโกเมนเน่ผมน่าจะอัดเทปป่ะแต่ผมว่ามันมันปกตินะผมว่ามันไม่ได้กระตุกนะคนดู อันนี้ผมก็เขาเรียกว่าอัดคลิปใน stream นะคนดูหรือว่าคอมผมมันแรงไม่พอวะไม่ทราบเหมือนกันแรมผมเอ้ยแรมผมสามสิบสองกิกเลยนะเว้ยมันจะไปไม่พอได้ยังไงวะ เอ้ยผมว่าเพื่อนเราไปแล้วว่ะโทษโทษเลยโทษเลยโรเลตโทษเลยโรเลตตะกี้แทงวุดนะตะกี้แทงวุดนะ sorry sorry bro yeah ไหวไหวแก๊กฟิกโอเคครับอ๋อตะกี้มันฟิกดูดเหรอ ไหวเว้ยเมนเออว่ะเกมนี้มีเมนแต่เมนไม่พูดนะคนดู นี่ไงดูเดี๋ยวเมนมันออกไปแล้วเทปหนึ่งเนี่ยคนดูไอ้เทปนั่นอ่ะนั่นแหละเดี๋ยวผมแปะเอาไว้ให้นะครับผมก็ชิวๆกันไปนะนิดหนึ่งนิดหนึ่งเดี๋ยวผมมาตั้งใจเล่นกันเกมนี้เหมือนว่าผมจะพูดเยอะละแล้วทีมของเราก็ ตะเกียบไฟตะเกียบเพื่อนเราพยายาม
ป้อง โดนมาด้วยอ่านเมนโว้ย
ร่วมสู้แล้วแต่ก็ไม่ไหวอะอะไรเสื้อหล่อมากครับ
เสื้อหล่อมากแต่คนใส่เบียว
<laughs> ใจเย็นเสื้อหล่อมากครับแต่คนใส่เบียว <laughs> ผมเบียวอะไรก่อนน้องผมเบียวอะไรไม่มีโอ้ไปเล่นไปเรื่อยเว้ยเราเอาบูเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราแก๊งบนก็ได้นะเพราะว่าชีหอบเขาเรียกว่าจะจัดการแบทแมนนะนะอุ้ยแล้วมันมีคมเขี้ยวอสูรทะเลแค่ผลักคมเขี้ยวอสูรทะเลคือเจ๊งเลยนะเออเอออย่างงี้ผมปล่อยอสูรทะเลพวกเจ้ามีอาจหยุดยั้งข้าได้เว้ยอุ้ยโหดโหดอุ้ยโหดโหดอุ้ยเพื่อนโหดไอ้การเสียสละของออริจินไปฉีเราสู้นะคนโดเขานำพาให้เราแบบได้ไฮไลท์ให้ได้ได้คิวแล้วก็ได้ดำเนินเกมต่อขอบคุณครับ offlane ที่มีเกียรติที่สุดไปเว้ยไปเว้ยเลนล่างไหวนะมีนไหวกดโจมตีไม่ไหวกดถอย ไหวกดโจมตีไม่ไหวกดถอย อ่ากดรวมกลุ่มอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ไปกิกซี่ตีบ้านเลยครับกิกซี่ตีบ้านเลยบ้านเดี๋ยวเราจะใส่มันต่อไหมไอ้แก๊กเนี่ยเอ้ยวัวมามา มามาหรือว่ายังไงอุ้ยบูเช็คเทียนนี่โดนนะ ซึปังเจ็บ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 นะเจ็บนะเจ็บนะโอเค ไปเว้ยวัวเราเอา flicker มาว่ะไม่ได้เอาหมุนมาไหวนะปัง เจ็บเจ็บเจ็บแล้วก็ไงต่อเบิ้ลเย้สวยครับสวยครับเอาเว้ยเอาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยเนี่ยเล่นกับลูกเบขาประจำอย่างเงี้ยแหละคุณดูจังหวะมันแบบ สมอแจ้เออไหวไหวนะออจินอ่ะโดน stun อะไรไม่รู้นะผมก็ปังเจ็บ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 โอ้ stun ฉลามแล้วแต่ฉลามมันลากผมมากินช่วยด้วยว้า รอดได้ไงวะ เออกลืนกิน ดำดิ่งสู่ท้องทะเลพวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้คำสาปแห่งท้องทะเลจะไม่มีวันหายไปนี่ไงประมาณนี้นะ ความโลภและความตายเป็นของคู่กันนี่ท่องได้ทุกบทของฉลามนะวาร์ปจัดฮะวาร์ปจัดนี่คือไงคนดูครับตอนนี้ stream กระตุกเหรอตอนตอนนี้คือ stream กระตุกเหรอถ้า stream กระตุกกดหนึ่งไม่กระตุกกดสอง stream กดหนึ่งไม่กระตุกกดสองนี่ต้องต้องถามก่อนเลยผมผมขอเช็คเช็คยอดนะคนดูเช็คยอดเช็คยอดกระตุกกดหนึ่งไม่กระตุกกดสองเนี่ยแล้วแล้วแบบบางบางคนก็มีเลขสองอ่ะเลขสามนี่คืออะไรครับอันนี้เขาเรียกว่ากวนนะอันนี้ใจเย็นนะอ้าวพี่พงศ์ผมไม่กระตุกนะคนดู
ป้อง
stream ไม่กระตุกนะแล้วมันกระตุกได้ยังไงครับผม
โดนมันโว้ยอ่านเมนโว้ย
ติดต่อช่องทางไหนอ่าถ้าส่วนตัวใน
ติดต่อช่องทางไหน
TikTok มาเลยครับคุณเบลคุณเบล TikTok อ่าทัก TikTok มาได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะให้เลขห้องไปในนั้นนะครับผมเนาะไหวเว้ยไหวเว้ยเฮ้ยสามกดออกใจเย็นครับอย่าไปกดออกเลยนะดู stream คิวดาวให้มันมันพอเดี๋ยวผมขอเล่นไอ้โหมดถ้วยมันได้จบๆกันไปก่อนนะออริจินไหวเปล่าออริจินไหวกับฉลามเปล่าน้องแค่นั้นแหละกำลังไปช่วยกันไปซ้อยกันไปซ้อยครับเออกำลังจะได้อมนี้อาร์มแต่ผมเอากลางก่อนคิกซี่ไม่มานะผมขออนุญาตเลยโอ้ไปเลยพี่ขอบคุณมากครับตอนนี้คิกซี่เหมือนจะอนุญาตแล้วนะ เออเราตีดักไหม
ไอ้อ้วนอยู่นี่ไอ้อ้วนอยู่นี่
เออโอเคโอเคออริจินรับทราบรู้เรื่อง เฮ้ยหรือว่าคิกซี่นี่ได้ถ้วยฟรีเลยอ่ะไหวเว้ยคิกซี่ไป
เรา
เรายังเหลืออีกสองเกมนะคนดูผมจะกดแค่เขาเรียกว่าอัดคลิปนะแค่เกมแรกกับเกมสุดท้ายนะครับผมเนาะเกมสองผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมจะไม่อัดนะเกมแรกกับเกมท้ายให้มันได้จบไป Triple Crown รอเราอยู่อุ้ยออริจินยังโดนเหรอวะยังโดนเหรอวะนี่โดน knock up เลยไอ้สวยครับเอ้ยดำดิ่งสู่ท้องทะเลพวกเจ้ามีอาจหยุดยั้งข้าได้โอ้โอ้ใจเย็นอ๋อ yes man มันเอาแต่คิกซี่ว่ะอือเฮือ <laughs> โดนนะเว้ยออริจินเฮ้ยไอฉลามหายเอ้ยดำดิ่งสู่ท้องทะเลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย watch this โอ้คุณยิมเนี่ยอย่างนะโอ้ โอ้ยิมมี่ I am justice I am the knight I am Batman โดนเลย yes man นี่มันตก meta นะคนดูแต่เกมนี้เราเจอ yes man เดี๋ยวว่า
ป้อง
เดี๋ยวดูโปรไฟล์อีกทีนะผมอ่ะเปเป้สวัสดีครับ
โดนมันโว้ยอ่านเมนโว้ย
อยากได้เอสดรีมเจ้า
อ่าอยากได้ เอส ดี เจ้าอ่าผมมันโอนคูปองฮื้อพอมาได้อ่ะถ้ามันโอนคูปองฮื้อได้เดี๋ยวไหวเด้อ เอส ดี เมอร์ เอส ดี เมอร์เอา skin อะไรแค่นั้นถามเฉยๆถามเฉยๆอ่ะ เอส ดี เมอร์เอา skin อะไรนะมันเล่นยิมมี่ <laughs> แล้วทำไมคุณยิมอยู่ดีไปเล่นแบทแมนอ่ะตอนแรกเขาก็เล่นเอมิลี่ไม่ใช่หรอวะคุณยิมนี่เป็นลูกเพจผมนะทุกคนที่แบบมาดูผมแรกๆก็บอกว่าอู้คุณยิมนี่เอ้ยคุณยิมนี่ใครวะออริจินนี่ใครวะนั่นแหละออริจินคือลูกเพจผมนะครับผมเนี่ยที่เล่นฉีอยู่แล้วก็คุณยิมก็คือเป็นลูกเพจของผมที่เขาชอบเล่นแบทแมนนะช่วงนั้นเขาเบียว Arkham Origins แบทแมนเนี่ย มันแบบมันเป็นเกมแบทแมนป่ะที่มันชื่อว่า Arkham Origin อะ A K H อะไรสักอย่างนั่นแหละประมาณนั้นตอนนั้นผมเล่นเกม Injustice ก็มีนะ Batman Arkham Origin อะ
หมด
เนี่ยเริ่มต้นเกม Energy บวกสองบาร์โคตรโหดเลยอ่ะไปไปลุยเว้ยลุยเว้ยเอ้ยฝั่งตรงข้ามมันทำอะไรไม่ได้เลยวะ <laughs> เอาเอาหน่อยเว้ยแต่เราเสีย origin นะแต่มันเสียป่าอย่างคุ้มน้องมันเสียป่าอย่างคุ้มไปเว้ยโรเลตรู้งานจัดอ่ามาเดี๋ยวเล่นกลางไหมแต่เราไม่มีจิ้นนะเดี๋ยวแต่เรามีวัวเว้ยไม่มีจิ้นแต่มีวัวมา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 นี่ดึงดึงดึงแล้วดึงแล้วเจ๊เอา เจ็บเจ็บเจ็บเบิ้ลเลยเบิ้ลคีไปทีนึงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เอ้ย yes man มาคุณเยม คุณเยมเอาไงต่อปังเจ็บเจ็บไฮยาเตะครึ่งหลอดแล้วมันก็โดดหนีแล้วไปเว้ยเดี๋ยวผมคุ้มกันให้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงอ้าวโดดโดนดึงเอ้ยโอ้ มันยากอย่างอ่ะไอ้แก๊กอะมันมันดึงแล้วเหมือนมัน delay อะไรสักอย่างอะแจ๊ะเสียอุ้ยหายไปเลยดำดิ่งสู่ท้องทะเลพวกเจ้ามีอาจหยุดยั้งข้าได้แล้วกูทำอะไรเนี่ยแต่ก็ไหวอยู่นะโอ้ยแต่แต่ฉลามฉลามมันฟรีเฮ้ยคิกซี่ช่วยด้วยคิกซี่ช่วยด้วยไหวไหวไหวนะไหวไหวนะหนึ่งเดือนไม่พอสามเดือนด้วยกันนี่กลัวกลัวกลัวป่ะเดี๋ยวเราน่าจะจบกันได้ป่ะคิกซี่ต้องยกให้ผมอะถ้าคิกซี่ยกไม่ได้ก็เจ๊งนะเออจบละ <laughs> ป่ะโอเคก็น่าจะจบแล้วนะครับผมสำหรับ เล่นกัน เพจขาประจำแล้วมันชอบแปดนาทีว่ะคนดู <laughs> เทปมันอาจจะแบบสั้นนิดนึงนะคนดูแต่ก็เกมแรกถือว่าเราชนะไปได้ด้วยดีนะผมก็ให้มันได้จบๆกันไปป้าโอเคก็น่าจะจบแล้วสำหรับเกมแรกของอันนี้นะผมเหมือนว่าวันนี้ผมจะน่าจะได้ลงสองคลิปเลยนะผมจะเป็นลงคลิปเกมแรกในตอนเช้าแล้วก็ลงคลิปตอนได้ถ้วยตอนเขาเรียกว่าตอนเย็นนะครับผมต้องให้ฝากทุกคนติดตามกันด้วยแต่ถ้าทุกคนอยู่ใน stream ผมเขาก็น่าจะรู้แล้วนะผมว่าคลิปถือดาบแบบกำลังอัดเทปอยู่ประมาณนั้นชิดิสือบาเมไอชประมาณนี้ละกันนะครับผมน้องแบทแมน <laughs> เออสเมิร์ฟจัดเลย <laughs> ไปคิดดูดาบแบบสเมิร์ฟนะให้มันได้จบๆกันไปนะผมป่ะงั้นก็จบแล้วสำหรับคลิปโหมดถ้วยเกมแรกนะผมป่ะงั้นเดี๋ยวเราก็จบคลิปนี้แล้วก็ไปเล่นเกมสองเกมสามกันก่อนเลยนะผมป่ะไม่เสียเวลางั้นไปละสวัสดีครับบ๊ายบาย
โดนมันโว้ยอ่านเมนโว้ย
เจ้าเอ้ยคุณบิวบอกว่าอะไร
ตอตอจุดผมชื่อซันเดย์ทักซ้ำไม่ได้
โอเคครับผมคุณซันเดย์เดี๋ยวจะให้เลขห้องไปนะครับผมคุณบิวเดี๋ยวทักไปนะคุณซันเดย์โอเคไปละสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมวู้เกมสามไป